สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมสวนผักค่ะ อันนี้สวนผักที่เขาปลูกทำเพื่อธุรกิจนะคะ ไม่ได้ปลูกไว้กินเองนะ อันนี้เขาปลูกแล้วเขาเก็บส่งตลาดหมดเลยค่ะนะคะ ขายส่ง อันนี้เป็นต้นดอกอาร์ติโชกนะคะ อันนี้อาร์ติโชกเนาะ ตรงนี้สวยค่ะ ดอกอาร์ติโชกตรงนี้สวย แล้วก็มีเริ่มออกดอกแล้วด้วยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ดอกอาร์ติโชกนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีปลูกเยอะกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เขายังปล่อยปล่อยอยู่เนาะ เพราะว่าเขากำลังเตรียมดินเนาะ นี่ใครจะแพนกล้องให้ดูนะคะ เขากำลังมีการเตรียมดินค่ะ อันนี้สวนพวกนี้เขาทำเป็นธุรกิจเนาะ คลิปที่แล้วก็ให้ชมถั่วปากอ้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาชมตรงนี้ว่าเขาปลูกอะไร แขกคิดว่าน่าจะเป็นมันฝรั่งนะคะ โอ้ ดูเลมอนดกมากทุกคน โอ้ มาไงเนี่ยเลมอนดกมากเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลมอนหน่อย ดกมาก ดู ทุกคน เลมอนดกไหมคะ ดกมากๆเลย สวยงามมาก ดูเถอะ โอ้โห มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้กันเนี่ย ดกไหมคะทุกคน ดกมากค่ะ ดกมากค่ะ เดี๋ยวไปชมสวนกันต่อเลยค่ะ โอ้ย เลมอนมีอยู่ต้นเดียวแต่ก็ โอ้โห ลูกดูเหอะ ห้อยเต็มต้นไปหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ถั่วปากอ้า อันนี้ถั่วปากอ้านะคะ แปลงนี้ถั่วปากอ้าค่ะ อ่า แล้วเขาก็ยังมี ลุงอาทิโชกนะคะ นี่มีลุงอาทิโชกนะคะ ตรงโน้นน่ะเป็นดอกอาทิโชก ดอกอาทิโชกค่ะ เอา มุดมาริมนี้มาเจอต้นเลมอนอีก เห็นไหมทุกคน มุดไปทั่วเลยแขกเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก โอ้เนี่ย ก็ยังเจอเลมอนอีก แต่อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเราไปชมสวนผักกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชม อันนี้เขาปลูกเพื่อ ส่งตลาดใหญ่นะคะ เอาไปส่งตลาดใหญ่เนาะ ปลูกส่งตลาด เนี่ย อันนี้ปลูกผักสวย เขาก็ว่าปลูกแซมๆไป อ้อ อันนี้เป็นสลัด แล้วอันนี้ถั่วลันเตาค่ะ ยอด โอ้โห น่าเอาไปผัดน้ำมันหอยมากเลยค่ะ ดูยอดถั่วลันเตา ยอดใหญ่มาก ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้โห น่าเก็บไปผัดน้ำมันหอยเกินนี่ นี่เขาใช้ระบบน้ำหยดนะคะทุกคน อันนี้แปลงสลัดค่ะ อันนี้คือแปลงสลัด เขาใช้ระบบน้ำหยดค่ะ ฮะ เขาวางสายยางไว้ สวยงามไหมคะทุกท่าน นี่ใช้ระบบน้ำหยดนะคะ สวยงามมาก อันนี้เป็นสลัดทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เขาปลูกส่งห้างค่ะ สลัดตรงนี้ปลูกส่งตลาดแล้วก็ส่งห้าง แต่เจ้าของสวนบอกว่าส่วนมากจะส่งห้างมากกว่านะคะ อันนี้สวยงามมากทุกคน อันนี้เป็นแปลงสลัดทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงที่เขาเตรียมจะปลูกมะเขือยาวสีม่วงค่ะท่านผู้ชม ปลูกมะเขือยาวสีม่วง แล้วก็อันนี้เป็นถั่วปากอ้าเนาะที่เขาปลูกแซมๆเอาไว้ค่ะ ถั่วปากอ้าเขาก็ออกฝักแล้ว นะคะ อันนี้ถั่วปากอ้านะคะ ถั่วปากอ้าออกฝักแล้ว ออกฝักแล้วออกฝักแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักกันต่อค่ะ พาชมแปลงผักกันต่อนะคะ ชมกันยาวๆไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ ปลูกผักผักสลัดสวยงามมากค่ะ แต่เขาก็ทำเป็นธุรกิจเนาะ ครบวงจรน่ะ เขาก็มีการนี่วางสายยางแบบเวลารดน้ำเห็นไหมคะ เวลารดน้ำเนี่ยเขาวางสายยางเป็นแบบนี้เลยค่ะ วางท่อสายยาง แบบ น้ำหยดค่ะ แบบเป็นน้ำหยดเนาะ เป็นธุรกิจ สวยงามมากค่ะ จริงๆนะแขกผ่านตรงนี้บ่อยนะคะ เคยบอกเขาไว้ว่าจะมาขอถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย นี่คือการปลูกผักทางต่างประเทศเนาะ ปลูกผักต่างประเทศดูเขาทำสวยงามมากๆ แล้วตรงนั้นถั่วปากอ้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูถั่วลันเตากัน อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ผักนะคะ อันนี้คือหญ้าค่ะ <laughs> เนาะเดี๋ยวไปดูกันต่อ เขากำลังเตรียมเตรียมแปลงดินค่ะ นู้นเนาะ แล้วก็มีนู่นอะ มีดอกอาร์ติโชกนะคะ โอ้ย แขกมาเดินลุย รองเท้าเปิดไปหมดแล้วท่านผู้ชม อุ๊ย นี่ อันนี้ถั่วปากอ้านะคะ นี่ อันนี้ถั่วปากอ้าค่ะ ถั่วปากอ้าเขาก็ปลูกสวย แล้วก็มีแปลงอาร์ติโชกนะคะ โอ้ยเดินไปไม่ไหวแล้ว ดินมันติดลมนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งไถดินมา แล้วก็ ถั่วลันเตานะคะ ทุกคนเนาะ แขกก็ แขกก็ สาดกล้อง สาดกล้องให้ดูแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เนาะก็แขกก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ